ค่ะกับสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหน้าขี้ผ้ารวยนะคะค่ะมื้อนี้แอดก็จะพามาตามป้าฝันแม่นนะคะ เขาทุกงวดเนาะค่ะ
ห้ามเลื่อนผ่านนะ
ค่ะ
โอ้ยบ่ติดต้องใส่ตีใส่
ก็มารับชมรับฟังนำกันค่ะสำหรับแนวทางของเพิ่นในมื้อนี้เนาะค่ะ
ติดตาม ถ้าไม่กด sub กด subscribe กดติดตามครอบครัวของท่านจะมีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวันนะครับ
ค่ะถ้าเขามาแล้วก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเฮาเนาะค่ะ ทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นเนาะค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดค่ะ ค่ะมารับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะ
เขาเลขสูตรกับเขาความฝันกับเขา
ปาด
ไปเห็นอยู่ต้นไม้แห้งเขาครับ
คือแม่น ติ
สามตัวจ้าจ๊ะ
โอ้ยนอนนอนอยู่บ้านบ่เขาคักบ่
โอ้ยแฮงคักหั่น
เออนอนอยู่บ้านเขาคักปานหยังมันว่าเฮ้ย
ก็ได้
ศูนย์แปดศูนย์
ไม่
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปด
สี่เจ็ดสองเก้า
สี่เจ็ดสองเก้า
เบอร์เบอร์โทรเมียเบอร์โทรเราบ่เดี๋ยวนี้
ไปวัดวัดวัดอันสายเขมิ้นนั่นกันวัดที่หนึ่ง
อืม
ไปพ่อสามตัวคือกัน
โอ้แม่
อืม
เพิ่นให้ต่องวดเลย
บัว
โอ
ต้นจาน
ให้
้
ดอกสองสี
เลขออกปุ๊บ เลขออกปุ๊บมันแม่บัวไป
ของแม่วารีอีก
ไปอั่นเบิ่งเลขไปเบิ่งอันเลขออกมื้อนั้นอยู่วัดเนาะ
อืม
ถ้าก็ไปฟังกันออกเลขออกมากันดีใจปานนี้แม่บัวก็ย่างไปหาต้นไม้ต้นเพิ่นให้ต่อมานี่ก็ให้ตรงกันเลย
ให้อยู่ไสนี่
โอ้เพิ่นเห็นเวลาเพิ่นไปตามสถาน
เพิ่นเห็นอยู่ในต้นไม้
ต้นนี้ก็เห็นเมื่อวานนี่ไทยแล้ว
ที่ต่างๆนะ
โอ้
ว่านนี้
อืมว่า
เห็นแล้วถ่ายแล้ว
อืม
แม่น
ต้องใส่พอเรื่อยไทยแล้วต้นเมื่อวานนี้
โอ้จานเพิ่น
ต้องใส่ปลารวยแล้วก็ทายแล้ว
อืม เห็นแล้ว ก็คือว่าไปเบิ่งแต่ละ
เออ
งวดที่สี่
หม่องใส่กัน
อยู่นี่งวดที่สี่
งวดที่สี่ได้ครับต้นนี่
ต้นนี่บ่ครับ
นี่ต้นนี่
ต้นต้นหยังค่ะ
เอาพวงมาลัยมาให้เพิ่น
ก็รู้ซื้อต้นคือกันต้นหมกเหลี่ยมให้ต้น
ต้นอีหยัง
ต้นเหลี่ยมครับนี่ต้นเหลี่ยม
ต้นเหลี่ยมแน่นอน
ต้นเหลี่ยมบ่
งวดที่สี่ละได้อยู่ต้นเดียมเนี่ย
แม่นในจะเอาพวงมาลัยมาให้เพิ่น
ตั้งแต่สามหามา
โอ้ เอาพวงมาลัยมาแก่ติว่างั้น
เออ
ว่าแม่นมาไหว้
หมู่บ้านนี่เอามาหมู่บ้านนี่ นอนคืนอยู่นี่พ่อแม่นี่
อืม
อื
โอ้นอนนี่ดีบ่ขึ้นนี่
ม
นอนอยู่นี่แล้ว
ฝันฝันดีบ่บัดนี้ขึ้น
โอ้ยนอนห่อนไหลเมื่อคืนนี่
ที่
นี่
อืม
เหือทุ่มเหือเท่
นอนอยู่เนี่ย
บอกว่าฝันดีได้กิน
ต้นหนาวเด้คือฮ้อน
โอ้มานอนอยู่วัดเราฝันดีเลยเมื่อคืน
แม่นฝันดีคือกัน
ฝันว่าจังใดค่ะ
ฝันว่าได้ ฝันว่าได้กินบักม่วงกูเลยบักม่วงหลายๆว่าเลขเขาแล้วนะ
ลักษณะ
ฝัน
แต่ว่าเลขมีแล้ว
แม่น
เอาคือว่ามาฝันว่ามีแต่แนวใด
แม่นโอ้ยงวดว่าหันแห่งฝันว่าได้กินลาบพุ่น
โอ้
โอ้ย
แต่พ่อเพิ่นเข้าสามตัว
เออ
เออ
อยากเรียบบัดนี้
อยากได้น้ำเด้บาดนี้ฝันเห็นลาบ
อืม อืมเพิ่นเพิ่นเพิ่นย้ำ
ต้นจานดอกสองสีกับตัวเดียวกัน
เพิ่นย้ำให้ฝันสามเที่ยพุ่นงวดว่าหันว่า
อื
ฝันว่าเห็ดนี่เต็มแม่บัวเก็บเอาเก็บเอาเก็บไปเก็บมาไปพ้องูกำงูอีกเบิ่งดู
ม อืม อืม
มือก็หา
อืม
งูไอ้เออมือก็หางูก็เจ็ดแหมแม่บัวก็ตีแบบนี้อีกมันเข้ากันหมดเลยมึง
อื ม อืม
งวดนี้ฝันยังบ่ทันฝันต่ออีกเด้
เข้ากันหมดเลย
อืมอืมอืม
เพราะว่าฝันเที่ยได้เลขได้เลขแล้วมาฝันว่าได้กินบักม่วง
ที่ผ่านมา
คันว่าได้กินบักม่วงแม่บัวแฮ่งสิถูกหลายงวดสิมา
สองตัวนี้มันของผมนี่สองตัวครับนี่มันของผมเลยเห็น
โอ้
อืมครับ
จ่าๆเลย
อืม
ได้กินคักแมันบ่
ได้บ่เจ้าของ
บาทนี้อยากฮู้เลขแม่บัวแล้วบาทนี้มิเลขตัวใด
มันหันบ่ได้หลายนะ
เดี๋ยวดูไปเกี่ยวบ่เห็น
คือว่าฝันดีคักแท้
เจ็ดห้า
มายืมก่อน
ฮะ
เจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสาม
เอ้า
เจ็ดห้าสาม
งวดนี้บ่
แม่น
สามตัวนี่บ่
สามตัว
โอ
สามตัวนี่แห้ละเพิ่นบ่มีสองมีหยังดอก
อืม
สามตัวเพิ่นให้สามตัว
เพิ่นให้สามตัวอันพุ่มอยู่วัดไปหลายหมองก็ได้ตัวนี้บ่ค่ะ
นี่ละไปหาวัดแล้วนี่
ฮะ
หาวัดกับตัวนี่ละเห็นที่ต้นไม้
อืม
อืม
โอ้เด็กบ่หลายเด้
อืม
งวด
หางเดียว
งวดที่แล้วอันได้ตัวใดกว่าค่ะงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วมันเจ็ดหานะ
ค่ะ เจ็ดห้า
งวดที่แล้วได้เจ็ดห้า
ศูนย์
อืม
อืม
เจ็ดหาอยู่ต้นเนี่ย
โอ
แต่ว่ามันหนึ่งว่ามีศูนย์เนาะ
้
ค่ะ
มันเหลียวเห็นคือจังเลขศูนย์นำก็เลยเอาศูนย์นำ
อืมงวดที่แล้ว
อืม แต่กับบ่พลาดดอก
คือ
ตรงๆเลยสาม
กับเขาลอตเตอรี่อืมเขาลอตเตอรี่เลขล่างสองตัว
สามตัวก็เข้า อืม
ค่ะเอาจับจับให้ FC เบิ่งเลยค่ะ วันนี้คือเลขของแม่บัวเด้อค่ะ พี่น้องค่ะเลขของแม่บัว
หางเดียวค่ะ หางเดียว
อืม
งวดที่สี่แล้วนี่
โอ
ถ้าเกิดว่า
้
เพิ่นว่าเพิ่นสิให้
แอดมิน วันโทรทางเบอร์โทรเด้อค่ะ
อืม
เด้อ
ครับผม
จ้า
อืม
เออเบอร์โทรเดี๋ยวเบอร์ไหน
นี่เด้
โอ้ยบ่ทันได้เห็นเลขนำเพิ่นเอาใส่เข้าไปได้ไหมเลข
นี่นี่ ย่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิให้อีกสามงวด
โอ้เพิ่นให้สามงวด
โอ้
ย่าหยังค่ะ
ได้มาแล้ว ได้มาแล้วสามสี่งวดแล้วแต่อีกสามงวดต่อ
ย่าได้แล้วครับเนี่ย
อืม
อืม
อีกสามงวด
เจ็ด
จ้า
อ่าเหลืออีกสามงวด
ห้าสาม
จ้า
อืมป้าฝันแม่นนะครับ เด้อเจ็ดห้าสามงวดนึงกับเขาเต็มๆเนาะครับเนาะเจ็ดห้าแม่นบ่ครับ
จ้า
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดโอ
เออ้
ครับ
งวดนี้เจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสาม
FC ก็อย่าลืมครับ จดไว้ขั้นมักกะตามบ่มักกะพานไป แต่ว่าเราเขาเอ่อป้าบัวนี่เราเขามาได้จักงวดหรอเหรอ
สี่งวด
สี่งวดแล้วครับ FC
นับไม่ดินี่นับไม่
นับไหม
อืม
เออแต่เริ่มพุ่นบ่นับ
อืมตั้งแต่ใหม่ๆนี่ติดกันติดต่อกันมาสี่งวดแล้ว
แม่นจ้ะ
ครับ ต่อกันมาสี่งวดแล้วบ่เคยบ่เคยผ่านนะ
ครับผม
ติดตามเบอร์โทรมาเลยถ้าสนใจอยากเว้า
ครับพี่ แต่ว่าส่วนหลายสิเขาสองตัวหรือสามตัวครับ
สองก็มีสามก็มีจั่งซี้นะ
สองก็
อื
เพิ่นเพิ่นซับเพิ่น
มีสามก็มี
ม
ซับเอา
โอ้
ลางเที่ยก็เข้าสามตัว
ครับเฮา เออเฮากลับไปหมุนไปซับเอาครับหมุนหน้าหมุนหลังเอานะครับเนาะ
แต่แต่งวดนี้เพิ่นให้เห็นสามตัว
อืม
อันนี้เอาอยู่ต้นต้นไม้ใหญ่
ต้นเหลี่ยม
อืมต้นเหลี่ยม
ต้นเหลี่ยม
ต้นเหลี่ยมนะครับเนาะ
เออ
อ่าผู้ที่มี
ต้นเหลี่ยมใหญ่
เพิ่นว่า
เส้น
ต้นนี้
เพิ่นอยากได้เห็นศาลเด้
โอ้ซื้อกับเพิ่นล่ะ
เพิ่นเออเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ศาลเพิ่น
อืม
เพิ่นมาอยู่ต้นไม้เพิ่นอยากได้ศาลถ้าถือกะ
อืม
อืม
ซอยเฮ็ดแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
อื
อืม
ม
เพิ่นอยากได้ไอ้นี่ล่ะ
อืม
หอเพิ่นอยู่นี่
โอ้เพิ่นได้หออยู่
จ้ะเพิ่นว่าอยู่ต้นไม้นี่อยากอยู่ต้นไม้นี่ล่ะเอามาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะว่าซั่น
ครับผม
อืมกกไม้อันอยู่ทางวัดนี่แหล้วเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ว้ากกใหญ่อีหลี
งวดศูนย์สามแปดเกือบรางวัลที่หนึ่ง
อืม
ใช่
พูดน่ะ
ผัวไปจับแต่ตัวนั้น
เกือบรางวัล
โอ้บ่มี
อ้า
บ่มี
งวดศูนย์สามแปด
อืม
สามศูนย์แปด
เออ ได้ได้ได้แต่ลอตเตอรี่
เจอลอตเตอรี่
ได้แต่ลอตเตอรี่ใต้ดินบ่ซื้อ
เอาแต่ลอตเตอรี่เอาแน่
เฮ้ย
ไอ้หลักฐานหลักฐาน
คืองวดวันที่หนึ่งศูนย์สาม
ครับผม
อืม
แปด
อืม
ดึงลอตเตอรี่ไว้ มันออกยังเงือสุดนั่น
ออกสามศูนย์แปด
สามศูนย์แปด
สามศูนย์แปดอันนี้ศูนย์สามแปดอ๋อเลขเพิ่นก็ได้มาสามตัวเพิ่น
อืม เออศูนย์สาม เออสามตัว
เออ อันเสียดาย
อันอันอันนั้นคือหลักฐาน
ได้รางวัลที่หนึ่งว่าเจรักฐานงวดเก่า
อันหลักฐานหลักฐานคือมี
เอาของผู้ใดนี่ เก็บไว้หยังนี่
เอา เอา
เดี๋ยวไปสู้
เก็บไว้เบิ้ง
ที่ระลึก
เออ
ที่ระลึก
ค่ะ
ที่ระลึกอยู่นี่ละ
งวดนี้ย่ำตัวเลขอีกนะคะเจ็ดห้าสามค่ะพี่น้องสองตัวนี่ตัดเลนเอาบ่ค่ะ
ตัดไว้น้ำตัดเลนพร้อม
ดัดน้ำแน่เด้อ
อืมโอ้ตัดเลนน้ำแน่เจ็ด
โอ้ให้ตัดเอา
อืม
ห้าห้าเจ็ดสามเจ็ดสามห้านะครับ
ไปหยิบลอตเตอรี่เบิ่งด่วนเลย
FC อืม
อืม
สอบก็ตามเนาะ
อืม
แม่บัวก็เป็นแนวทางให้
แม่นอยู่
เป็น
แม่นครับ
ครับผม
แนวทางให้
ส่วนมากสิเข้าสามตัวหรือสองตัวคุณแม่
ส่วนมากเขาสามตัวหลายกว่าเด้
อื
อืมอยู่ต้นไม้เพิ่นให้
ม
อืม
อันนี้ผู้มีผู้มีเส้นนะครับน่าสิเห็นน้ำต้นไม้ต้นไหลไปจั่งซั้นเส้นแต่ละคน
สามตัวส่วนมาก
อืม
นี่บ่คือกันครับ
อืม
เป็นปรากฏให้เห็น
ปรากฏให้เห็น
เป็นที่แล้วนี่คือ
ครับผม
โอ้เพิ่นเลขเพิ่นเขาโอ้เอามาเบิ่งในงวดก่อนบ่เนี่ย
ผ่านมา บ่หลายตัวพร้อมนี่นี่ นี่ละงวดก่อนผมบ่เห็นหลายตัวพร้อมบ่นี่
เออเราสัมภาษณ์แม่บัว
อืมเห็นเจ็ด
อืม
แต่ละหม่องเลยทีม
ห้า
อืม
แม่ไปเห็นหลายหม่องนี่หั่นน่ะสามสี่
อืม
อยู่นี่อยู่นี่มันเห็นศูนย์เจ็ดห้าศูนย์
หม่องคือกัน เจ็ดห้า
อืม
ห้าเจ็ด
อื
อ๋อค่ะ
ม
อืม
อันนี้งวดก่อน
ก่อนหลักฐานนะครับหลักฐาน
หาเลขสลับที่จะ
โอ้พอต้องใช้มาหาสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ดห้าเจ็ดสาม
ครับ กลับไปพิจารณาเบิ่งครับ ทั้งสองเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะครับ
อืมค่ะ
จ้าทั้งสองเป็นแนวทาง
ครับก็ไปสลับเรียนเอาดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลเอา
ครับ อ้าวโทรมาหาแม่บัวได้เด้อครับเด้อ
ครับ ครับ
ค่ะ นี่เด้อค่ะต้นไม้ที่เพิ่นขอโชคขอลาภเพิ่นว่าเพิ่นถูกทุกงวดเนาะค่ะ กับต้นนี้เนาะค่ะ พี่น้อง FC เพิ่นก็ว่าเพิ่นซื้อพวงมาลัยมาห้อยไว้นี่ค่ะ เขาเอิ้นต้นเหลื่อมเขาว่าค่ะพี่น้อง FC ค่ะ
ตามแม่บัว คนที่สี่เบิ่งนักว่าเพิ่นเห็นอยู่ไสครับ
แต่อยู่สูงสูงเลยพุ่นน่ะ
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่สูงสูงค่ะพี่น้อง
เนาะบาดนี้เนาะ
เห็นอยู่บักสูงค่ะพี่น้อง
โอ้นี่บ่เพิ่นมาแก้
แต่งวดที่งวดที่อันนี้เพิ่นมาลบด้วยนี่มาเบิ่ง
โอ้นี่บอกครับพวงมาลัยมากบ่ครับ
งวดที่ว่าศูนย์สามแปดนี่งวดก่อนน่ะให้สามตัวตรง
สามแปดห้าสามแปดอยู่ช่วง
งวดนี้เพิ่นก็ให้มาเจ็ดห้าสามเนาะค่ะพี่น้อง FC
สามห้า
ๆพุ่นน่ะเพิ่นขึ้นสูงเลยงวด
ได้เห็นอยู่หม่องใด
หมองแอนว่าซั่นครับ FC เบิ่งเอาเด้อครับหมองแอนหมวยเนาะ
โอ้นี่บ่แนวอันมาแก้เพิ่น
แม่น
ว่าสิมาแก้หยังค่ะบัดนี้ได้บนเพิ่น
ไอ้บ้านแหม่เพิ่นว่า
อ๋อ
จ้ะ
ศาลบ่
กะสารเนาะค่ะ
ได้อาสมมันบ่
เพิ่นอยากได้ศาลนี่เพิ่นว่าอยู่ต้นไม้นี่เพิ่นอยู่โดนแล้วเออ
ได้อาสมมือสาร
ค่ะสสรุปตัวเลขของป้าฝันแม่นหรือแม่บัวเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้มาเจ็ดห้าสามเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ทางช่องก็เสนอเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ค่ะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะค่ะ ที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนำกันในคลิปนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อค่ะกราบสวัสดีค่ะ